คนลาวยังผวากับเหตุการณ์เที่ยวงานบุญพระธาตุหลวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ เกิดเหตุการณ์ปรากฏการณ์ย่อท้อเกิดขึ้น สิบเก้า เรื่อง โดยมีเฟซของลาวได้ออกมาประกาศว่าหลังบุญธาตุหลวงไล่อัปเดตหรือว่ารวมรวบรวมการก่ออาชญากรรมในประเทศลาวในบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ หลายๆคนถึงขั้นผวากับการท่องเที่ยวงานบุญพระธาตุหลวงปีนี้ ช่างแตกต่างจากปีก่อนๆ ซึ่งว่าเศรษฐกิจบ่ว่าจะเป็นด้านอาหารการกินหรือว่าการซกกระเป๋าในงานบุญเฮ็ดให้หลายๆคนต้องรู้สึกปีนี้เป็นปีที่อ่าการเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลของประเทศลาวซึ่งค่อนข้างว่าย่ำแย่ลงเรื่อยๆ ซึ่งว่าในด้านเศรษฐกิจต่างๆเนาะเป็นอาหารการกินหรือว่าอ่าเป็นการซื้อสินค้าต่างๆถือว่าเศรษฐกิจค่อนข้างว่าอ่าเงินเฟ้อต่างๆเนาะพี่น้องเฮ็ดให้ราคาอาหารต่างๆก็ถือว่าแพงขึ้นกว่าเก่าเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ครับพี่น้องสิมาอัปเดตเนาะเรื่องราวที่ว่าเกิดเรื่องในปีนี้เนาะพี่น้องหลังบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์สำเร็จเสร็จสิ้นไปก็มีข่าวพี่น้องเอ้ยต่างๆนานาซึ่งได้ออกมาเกี่ยวกับเรื่องราวเนาะประเด็นที่แบบการเกิดอันนั้นเหตุการณ์เนาะครับในงานบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเนาะพี่น้องจนฮอดวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะซึ่งว่าจะจัดขึ้นประมาณหกมื้อนะครับพี่น้องตามที่แต่ละปีเนาะก็คือบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ก็จัดขึ้นในอ่าแรมสิบแรมสิบค่ำเนาะครับตั้งแต่แรมสิบค่ำเป็นมื้อเปิดงานแล้วก็มื้อวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบสองก็แม่นเป็นมื้อที่แบบตักบาตรถวายสังฆทานต่างๆเนาะพี่น้องเป็นมื้อตักบาตรใหญ่เลยอัปเดตปีนี้ครับทางเฟซของประเทศลาวเนาะเพิ่นได้ให้ข้อมูลไว้ดังนี้ว่าบุญพระธาตุหลวงปีนี้มีปรากฏการณ์ย่อท้อเกิดขึ้นถึงสิบเก้าเรื่องเนาะทางเฟซของหนังสือพิมพ์ความสงบรายงานว่าเจ้าหน้าที่จุงานสืบสวนสอบสวนคดีอาญาสั่งรวมแก้ไขเหตุฉุกเฉินกรณีนี้ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ปี สองพันยี่สิบสาม เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามหาวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้ได้สรุปสังรวมเหตุการณ์ปรากฏการณ์ย่อท้อเกิดขึ้นจำนวนสิบเก้าเรื่อง ในนี้แหกกระเป๋าหกเดือง กระเป๋าเสียหนึ่งเดือง รวมผลเสียหายมีเงินจำรวมทั้งเบิด สามสิบเอ็ด ล้านกีบ เงินโลลาสองร้อยยี่สิบล้าน อ่า เงินโลลาสองร้อยยี่สิบโลลา เงินบาทจำนวน เจ็ดพันสามร้อย บาท คำรูปพรรณน้ำหนักรวม สาม บาท กับ ห้าหุนและโทรศัพท์จำนวน ห้า เครื่องเนาะครับ อันนี้เป็น อ่า ทั้งมูลค่าการเสียหายเนาะพี่น้อง ถือว่าปีนี้ค่อนข้างว่าหนักหลายสำหรับเหตุการณ์การก่ออาชญากรรมเนาะ ตามที่เนาะครับพี่น้อง บ่าวนุเคยอยู่หั้นแหละ บุญพระธาตุหลวงเนาะ แต่ละปีถามว่ามีบ่พี่น้อง เรื่องราวแบบนี้เนาะ ก็มีครับ แต่ว่าปีนี้ก็คือแบบค่อนข้างว่าผู้ร้ายเนาะพี่น้อง หรือว่าโจรคือหลายขึ้นเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าแบบบ่รู้ว่าคนลาวบ่เนาะ หรือว่าจั่งใด หรือว่าต่าง ต่างชาติต่างประเทศบ่ที่เข้ามาก่อความวุ่นวายนั่นนี่เนาะ ก็แบบอันนี้ก็ยังบ่รู้ต้นปลายสาเหตุเนาะ เพราะว่าบ่มี บ่มีจับคนร้ายได้พอคนเลยพี่น้อง บ่มีข่าวที่ว่าจับคนร้าย อ่า ในการที่ว่าก่ออาชญากรรมต่างๆเนาะ ถือว่าบ่าวนุเห็นใจพี่น้อง อ่า แม่ป้าคนหนึ่งหั้นแหละที่ว่าเป็นคนทางแขวงจำ อันนั้นบ้านบ่าวนุเนาะพี่น้อง คนสาละวันเนาะ ที่เราไปเที่ยวงานบุญหั้นแหละ ถูก อ่า เสียคำพี่น้องไปเกือบสอง อันนั้นประมาณสองบาทนี่แหละ ซึ่งว่าเป็นคนเมืองคงเซโดนเนาะ ก็คือแม่ตู้คนนี้แหละที่ว่าเสียเงินหลายกว่าหมู่ ซึ่งข้อมูลของลาวเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวบ่าวนุจะ อ่า อ่านสู่ฟังเนาะ ก็คือในวันที่ อ่า เวลาประมาณ สิบเจ็ดโมงเนาะครับ สามสิบนาทีเนาะ แม่หญิงอายุห้าสิบสามปี อยู่บ้านบึงกลาง เมืองคงเซโดน แขวงสาละวันเนาะ ได้มาเที่ยวบุญพระธาตุหลวงกับหลานชาย พอย่างมาฮอดหน้าสภาแห่งชาติ ในขณะที่จกเงินจ่ายค่าสินไหม พบว่ากระเป๋าของผู้เกี่ยวถูกมีคนแหกยาวหนึ่งคืบ ผลเสียหายมีเงิน สี่ล้านสามแสนกีบ เงินบาท เจ็ดพันสามร้อย บาท คำรูปพรรณน้ำหนัก สอง บาทเนาะครับ อันนี้เป็นแม่ตู้คนที่ว่าเสียเงินหลายกว่าหมู่พี่น้อง คำสองบาทเนาะ ก็ถือว่าถ้าตีเป็นเงินลาวนะพี่น้อง ประมาณบาทหนึ่งมันจะตกอยู่ประมาณ สี่หมื่นเนาะครับ ประมาณนี้แหละ ประมาณสามหมื่นปลายหาสี่หมื่น สองบาทก็หกหมื่นพี่น้อง หกหมื่นปลายเกือบเจ็ดหมื่นพู้นแหละ อันนี้ก็แบบโอ้โห ก็เห็นใจแม่ตู้คือกันเนาะครับ อ่า น่าสงสารเพิ่นอยู่ ทั้งที่ว่าไปทำบุญเนาะ ไปทำบุญไป อ่า บุญพระธาตุหลวงถือว่าเป็นบุญค่อนข้างว่าเป็นบุญใหญ่หั้นแหละพี่น้อง หลายๆคนก็ อ่า อยากไปเนาะ เพราะว่ามันเป็นบุญระดับชาติ เออ เป็น เป็นบุญระดับชาติที่แบบคนลาวชาวพุทธแบบมุ่งหวัง เพราะ เพราะบุญนี้เขาจัดขึ้นประมาณพี่น้อง จัดขึ้นห้าวันเนาะ อ่า จากนั่นแหละที่บ่าวโนได้ราย รายงานว่ามื้อในเดือนนี้เนาะ จัดขึ้นวันที่ยี่สิบสามหาวันที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้อง ประมาณห้ามื้อ แล้วก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ มื้อที่ว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดก็จะมีการตักบาตรพี่น้อง ตักบาตรพระสงฆ์สามเณรเนาะ เห็นพี่น้องหลายๆคนเนาะคอมเมนต์ว่าเป็นหยังครูบาคือมาเลาะบุญพระธาตุหลวงได้เนาะ ทั้งที่ว่าเป็นพระสงฆ์สามเณร อันนี้จะขอชี้แจงเด้อพี่น้องเนาะ การที่ว่าเพิ่นมาเลาะจั่งซี้ก็บ่แม่นสิว่าเลาะได้ตลอดดอก มันเป็นเทศกาลเนาะ เทศกาลงานบุญอันนี้ เพราะว่าญ้อนเหตุผลใดเนาะ ครูบาก็คือเป็นผู้ที่ว่าบางครั้งเพิ่นจะ จะรับ รับญาติโยมเนาะพี่น้อง อยู่ทางด้านในของอันนั้น ของพระธาตุหลวงหั้นแหละ เพิ่นอาจจะลัด อ่า ไปรับญาติโยมเนาะ ในการที่ว่าเพื่อความสะดวก อ่า สะดวกสบายในการที่แบบรับต้อนญาติโยมพี่น้อง แนะนำสถานที่ต่างๆ หรือว่าการทำบุญทำศีลเนาะ เพิ่นก็ย่างออกย่างเข้าหั้นแหละ ตามประสาเพิ่นก็อยู่ในวัดนี่เนาะพี่น้อง ถือว่าวัดธาตุหลวงนี่เป็นวัดของพระสงฆ์สามเณรที่ว่าอยู่ในอ้อมข้างเนาะ เพิ่นอาจจะย่างไปย่างมาตามประสาที่ว่าดูแลงานเนาะ เพราะว่างานนี่เป็นงานใหญ่ งานระดับประเทศเลยพี่น้อง ก็เห็น เราจะเห็นพระสงฆ์สามเณรเนาะที่ว่าย่างไปย่างมาแหละ ซึ่งมาเห็นพี่น้องหลายๆคนคอมเมนต์มาเนาะ ก็คือปีนี้บ่าวนุขอบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีที่แบบ โอ้โห เห็น เห็นอิหยังหลายๆอย่างพี่น้องใน ในประเทศลาวที่แบบ เออ มันค่อนข้างว่าย่ำแย่ลงหลายเนาะ ย่ำแย่ ย่ำแย่ลงหลายตามที่บ่าวนุเคยได้อยู่ได้ใช้ชีวิตใน ใน อ่า นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ เพราะว่าแบบเห็นอาหารการกินแหละที่ว่ามีพี่ชายคนนั้นเนาะพี่น้อง เลาได้ออกมาเว้าหั้นแหละ เกี่ยวกับเนาะ อาหารก็ค่อนข้างว่าแพงขึ้นเนาะครับพี่น้อง ค่าสถานที่ต่างๆเนาะก็ค่อนข้างว่าเช่าก็แพงขึ้น เพราะว่าเหตุผลใดเนาะ อาจเกิดมาจากการเช่า อ่า สถานที่แบบค่อนข้างว่าแพงเนาะพี่น้อง จึงเฮ็ดให้หลายๆคนก็ค่อนข้างว่าขายสินค้าเนาะ ถ้าว่าสิขายถูกพี่น้องมันก็คือสิบ่ได้กำไรหั้นแหละ ก็ต้องเข้าใจเขาเจ้าเนาะ ก็สงสารแม่ค้าชาวขายเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ในการที่ว่าค้าขายนั่นนี่เนาะ แล้วก็สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นเนาะพี่น้อง ก็คือการนี่แหละ การปล้นการจี้กันนี่แหละ บ่าวนุเชื่อว่าสมมุติว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะมา มาแล้วมาโดนแบบนี้นะ อันนี้แบบดีแต่ว่าคนลาวโดนเนาะพี่น้อง ถ้าว่าเป็นคนไทยโดนนี่ค่อนข้างว่าคนไทยถือทรัพย์สินมานะพี่น้อง ถือมาหลายนั่นนี่เนาะ มา มาเที่ยวมาเล่น สมมุติว่ามาเที่ยวแล้วก็โดนแบบนี้ บ่าวนุเชื่อว่าก็คือสิแบบผวาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบ โอ้โห หลายๆคนก็บ่อยากให้เกิดเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็คือมันได้เกิดไปแล้ว เพราะว่าบางคนที่ว่าเข้ามาแบบนี้ บ่าวนุเชื่อว่าคนที่เขาเจ้าอยู่ อ่า อยู่ในเขตนอกเนาะพี่น้อง บ่ได้ค่อนข้างว่า เออ สังคมบ่ทั่วถึง เขาเจ้าเข้ามาใหม่หรือว่าเข้ามาเที่ยวมาเล่นแบบบ่ค่อยระวังเนาะ ตามที่เราเห็นเนาะ จะเป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงเนาะ ส่วนหลายโจรน่ะจะเลือกแต่ผู้หญิงที่ว่าเป็น อ่า ผู้สูงอายุแหน่เนาะ ในการที่ว่ากรีดกระเป๋านั่นนี่เนาะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็น อ่า ปรากฏการณ์ย่อท้ออีกแบบหนึ่งเนาะในการที่ว่าเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะพี่น้องหรือว่าต่างต่างประเทศซะประเทศรอบข้างเนาะบ่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติเนาะที่ว่าเห็นบรรยากาศแบบนี้บ่นุเชื่อว่าก็คือสิผวาเนาะเพราะว่าแบบโอ้โหมันถือว่ามันปีนี้มันหนักหน่วงพี่น้องญ้อนเหตุผลใดเนาะก็แบบหลายๆปัจจัยหั้นแหละเศรษฐกิจเงินเฟ้อเนาะค่าครองชีพสูงแล้วนี่คนก็อาจจะอ่าเกิดความลำบากขึ้นเนาะพี่น้องก็กลายเป็นโจรเป็นหยังไปก็คือทางนั่นแหละหลายๆคนนั่นแหละที่ได้เห็นได้ชมนำกันพี่น้องบรรยากาศหรือว่าการขายของนั่นนี่เนาะเศรษฐกิจก็ค่อนข้างว่าหนักขึ้นอยู่ก็ตามที่เห็นเรตเงินเนาะพี่น้องเรตเงินก็ยังอยู่สูงอยู่พันหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ประมาณหกแสนกับหกหมื่นประมาณนี้ครับพี่น้องก็สิแตะเจ็ดแล้วแต่ว่ามันบ่มีท่าทีที่จะลดลงเนาะมีแต่อันนั้นค่อนข้างว่าอยู่แบบต่อเนื่องหั้นนะพี่น้องสิเอาหยังมาอันนั้นดึงลงมันก็บ่ลงเนาะสำหรับเรตเงินอยู่ในประเทศลาวนี่แล้วก็เนาะครับก็ตามที่อ่าแม่ตู้เลาเว้านะพี่น้องทางแม่ตู้คนหนึ่งที่ออกมาเว้าว่าประเทศลาวยังแบบชิลๆนะยังแบบใช้ชีวิตธรรมดาเนาะยังแบบเออบ่วิตกกังวลคนลาวยังอยู่ดีกินดีเนาะทั้งที่ว่าบ่รู้ว่าคนไทยเพิ่นหวังดีกับเรานะทั้งที่ว่าเพิ่นมาเตือนเนาะในการที่ว่าเอ่อเศรษฐกิจบ้านเรามันก็บางครั้งก็บ่ได้ออกข่าวมากมายเนาะพี่น้องก็คือเห็นตามที่แบบบางครั้งก็มีแต่ทางยูทูบเบอร์ที่ว่านำเสนอเนาะแต่ว่าข่าวเรื่องเงินเฟ้อนั่นนี่ก็บ่ค่อยเห็นทางช่องรายการ ที วี นั่นนี่เนาะเพราะว่า ที วี ก็มีแต่ส่วนหลายก็บ่มีทางเหตุการณ์แบบนี้นะพี่น้องก็มีแต่ ที วี ทางอันนั้นช่องลาวสตาร์นั่นแหละที่ว่านำเสนอเกี่ยวกับเวียกงานของการท่องเที่ยวบ่หรือหรือว่าจั่งใดหรือว่าข่าวสารในลาวเนาะพี่น้องแต่ว่าเรื่องการเป็นอยู่หรือว่าเศรษฐกิจก็บ่ค่อยเห็นเขาเจ้าอ่าแนะนำปานใดเนาะส่วนมากจะเห็นแต่ทางประเทศไทยพี่น้องเพิ่นเข้ามาอ่าเพิ่นเข้ามาสัมภาษณ์เนาะในการที่ว่าใช้ชีวิตของคนลาวเนาะอยู่ได้จั่งใดอ่าเงินเดือนต่ำสุดแม่นเท่าใดเนาะพี่น้องก็เราเห็นทางเฟซของประเทศไทยหรือว่าทางช่อง TikTok ต่างๆเนาะที่ว่าเห็นเขาเจ้ามาสัมภาษณ์อันนี้ว่าคนลาวอ่าอยู่ได้จั่งใดเนาะพี่น้องทั้งที่ว่าเงินเฟ้ออ่าเงินเฟ้อแบบหนึ่งพันบาทอ่าเงินลาวนี่ตกอยู่ประมาณหกแสนปลายเนาะทั้งที่ว่าแต่ก่อนนี่ก็อยู่ประมาณสองแสนหรือว่าสามแสนสี่แสนกีบนะพี่น้องมันก็ยังแบบค่อนข้างว่าแพงหลายส่ำนี้แต่ว่ายุคปัจจุบันก็คือเรตเงินค่อนข้างว่ากระดีดขึ้นหลายเนาะครับพี่น้องดีโตขึ้นหลายจากที่แบบหลายๆคนเคยจับจ่ายสินค้าแบบที่ว่าเป็นของคนลาวที่ว่านำเข้าหรือว่าอ่าเคยจับสินค้าของคนไทยเนาะครับมานำเข้ามาแต่อันนั้นประเทศไทยพู้นแหละสินค้าไทยเนาะซึ่งว่ามันก็มีมูลค่าสูงหลายสำหรับบ้านเราในในยุคปัจจุบันนี้เนาะซึ่งบ่าวนุเคยซื้อพี่น้องโทรศัพท์หรือว่าเป็นอ่าเครื่อง ไอ ที ต่างๆเนาะในการที่ว่าเฮ็ด YouTube นี่ก็ยังแบบสิซื้ออันใดอันหนึ่งพี่น้องก็ต้องแบบโอ้โหคำนึงขนาดเนาะในการที่ว่าเห็นเรตเงินมันขึ้นน่ะนะเราก็ต้องจ่ายตามเรตเงินเนาะตัวอย่างว่ามื้อนี้เนาะครับบ่าวนุสิซื้อ ตัวอย่างว่ามื้อนี้เนาะครับสิซื้ออันนั้นโทรศัพท์ซะ iPhone จักเครื่องหนึ่งเนาะ ราคาประมาณหลักหมื่นซะพี่น้องเนาะ ประมาณหมื่น หนึ่งหมื่นบาทเนาะ ตีเป็นเงินไทยก็ อ่า ตีเป็นเงินลาวเนาะครับ ประมาณตัวอย่างว่าหกล้านกีบพี่น้อง แล้วมื้ออื่นมาเนาะ เงินก็ไปเฟ้ออีก หรือว่าเงินค่าเงินของ อ่า กีบลาวเราเฟ้อไปอีกพี่น้อง ตัวอย่างว่า หนึ่งหมื่นบาท มื้ออื่นมา หกล้านกับห้าแสนเนาะ อันนี้ก็เป็น เราก็โอ้โห แต่ละมื้อก็ตามเรตเงินเนาะพี่น้อง หรือว่าจะใช้ชีวิตค่อนข้างว่าซื้อสินค้าต่างๆนี่ก็ไปตามเรตเงินของประเทศไทยเนาะ ซึ่งว่าเงินบ้านเรามันนั่นแหละอ่อนค่าแหละ และสินค้าเนาะครับที่ว่านำเข้าก็แม่นนำมาแต่ประเทศไทยเนาะ เป็นส่วนหลายก็ อ่า ส่วนหลายก็นำมาแต่ประเทศไทย บ่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือว่าเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆพี่น้อง เครื่องนุ่งของถือส่วนมากก็แม่นของไทยเบิดเลยพี่น้อง อันนี้แม่นเรื่องจริงเนาะที่ว่านี่แหละสาเหตุจึงว่าคนลาวเป็นหยังคือว่ายิ่งใช้ยิ่งลำบากเนาะพี่น้อง เพราะว่าการ อ่า ใช้สินค้าของประเทศไทย อันนี้ถามว่าประเทศใช้สินค้าประเทศไทยค่อนข้างว่าดีบ่ สำหรับตัวบ่าวนุว่าคือแบบดีนะ การที่ว่ามีสินค้าประเทศไทยมาให้ใช้ บ่าวนุก็เลยว่าดีหลาย ถึงว่ามันจะอันนั้นค่าเงินบ่คงที่ก็อย่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็คือความมั่นใจที่เราใช้สินค้าไทยเนาะ ก็ตามที่แม่ตู้เลาเว้าหั้นแหละพี่น้องว่าคนลาวนี่ อ่า ใช้สินค้าไทยเป็นส่วนหลายเนาะ ก็คือซื้อสินค้าจากประเทศไทยมาขายพี่น้อง เฮ็ดให้เศรษฐกิจของประเทศไทยค่อนข้างว่าดีขึ้นด้วยซ้ำเนาะ ทั้งที่ว่าเออ คนลาวนี่ก็เป็น อ่า ช่วยคนไทยซื้อสินค้านะ ประมาณนี้เนาะครับ เฮ็ดให้เศรษฐกิจของไทยดีขึ้น อันนี้เรื่องนี้แหละที่เลาเว้าผิดเนาะพี่น้อง ว่าเลาเว้าว่าคนลาวเป็นคนที่ว่าเฮ็ดให้เศรษฐกิจไทยฟื้นฟูเนาะพี่น้อง อันตามที่เลาเว้าหั้นแหละว่าคนลาวซื้อสินค้าของคนไทยเนาะ เฮ็ดให้เศรษฐกิจทางประเทศไทยดีขึ้น อันนี้ขอเว้านอกเรื่องเนาะพี่น้องว่าบอกเลยว่าสินค้าอยู่ในลาวนี่เอามาเข้าไทย อันนั้นเอามาแต่ไทยเนาะพี่น้อง สินค้าที่คนไทยส่งให้ประเทศลาวใช้นี่บอกเลยว่าบ่ถึงส่ำสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่น้อง ทั้งที่ว่าประเทศเพิ่นส่งออกเนาะสินค้าตั้งแต่พู้นแหละ ให้อันนั้นประเทศที่เป็นมหาอำนาจเนาะ บ่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือว่าประเทศจีนพี่น้อง คิดเบิ่งประชากรของประเทศจีนพันล้านกว่าคนพี่น้อง มาเทียบกับประชากรบ้านเราเพียงแต่เจ็ดล้านแปดล้านคนเนาะ มันซีดเซียวกันขนาดเนาะ มันเป็นปานอิหยังแหละพี่น้อง มันน้อยนิดเนาะ มันส่ำอันนั้นเส้นผมก็บ่ได้เนาะ สำหรับประชากรประเทศลาวเราที่ว่าใช้สินค้าของคนไทยเนาะ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งว่าโนว่า เพราะว่าเหตุผลใดเนาะ ในการที่ว่าคนลาวใช้สินค้าไทยก็คือเป็นการ อ่า ให้คนไทยมาเที่ยวลาวเนาะพี่น้อง แล้วก็มาใช้สินค้าที่คุ้นเคยเนาะในประเทศเรา ก็คือแบบก็ถือว่าดีหลายนะสำหรับอันนี้บอกเลยว่าคนลาวโชคดีขนาดเนาะที่ว่ามีประเทศเพื่อนบ้านเป็นประเทศไทยที่ค่อนข้างว่าเราได้พึ่งพาอาศัยเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่แหละได้พึ่งพาอาศัยทางด้านใด ด้านเศรษฐกิจพี่น้อง ด้านการค้า อ่า การทำงานเนาะครับเนาะ หรือว่าคนลาวไปขายแรงงานอยู่ประเทศไทยเนาะเพื่อการ อ่า อยู่รอดเนาะพี่น้อง คือว่าแต่ก่อนเนาะครับแบบก็ค่อนข้างว่าโอเคเดะ อยู่ อยู่บ้านเราก็โอเคเนาะพี่น้อง เงินช่วงเงินบ่เฟ้อนะ บ่าวนุช่วงประมาณ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนาะ ช่วงนั้นก็โควิดก็บ่มาแล้วก็เงินก็ยังอยู่คงที่เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคเนาะ โอเคครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวมาเบิ่งครับมุมมองของคนลาวเนาะว่ามีความรู้สึกจั่งใดหลังจากที่ว่าเห็น อ่า เรื่องราวนี้เนาะว่าคนลาวเรานี่โอเคบ่เนาะกับการที่ว่าเห็น อ่า การก่อ ก่ออาชญากรรมต่างๆอยู่ในประเทศลาวเนาะว่าคนลาวจะมีความรู้สึกจั่งใด เดี๋ยวมาเบิ่ง อ่า พี่น้องคอมเมนต์ของคนลาวเนาะว่ามีความรู้สึกอย่างไร คอมเมนต์คนลาวท่านแรกพี่น้องเพิ่นให้ข้อมูลไว้ประมาณนี้เนาะครับ อ่า เพิ่นว่าให้เป็นบทเรียน ถ้าจะไปเที่ยวต้องให้มีสติรักษาทรัพย์สินตนเองดีดี บ่ดังนั้นจะถูกมิจฉาชีพฉกฉวยเอาไปแบบกรณีที่เกิดขึ้นเด้อพี่น้อง อันนี้คือคอมเมนต์ของคนลาวเนาะ คอมเมนต์ท่านต่อมาเพิ่นว่า อ่า น่าเสียใจกับกะ อ่า กับนักท่องเที่ยว เขาบ่กล้ามาเที่ยวอีกแน่ๆ ถ้าปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนาะครับ คอมเมนต์ท่านต่อมาเพิ่นว่าคันเป็นแบบนี้ถ้าจับได้ให้ฆ่าถิ้มเลยเด้อ ปะไว้ก็เสียหน้าประเทศลาวซื่อๆ อันนี้เนาะครับเป็นคอมเมนต์หรือว่าความรู้สึกของคนลาวเนาะที่ว่าเห็น อ่า ข่าวนะพี่น้องเนาะหรือว่าสรุป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะครับพี่น้องมีสิบเก้าเหตุการณ์นั่นเอง
อ่า ปรากฏการณ์ย่อท้อเนาะพี่น้องในการที่ว่ากรีดกระเป๋าเงินหรือว่าลักกระเป๋าเงินของผู้เสียหาย ดีแต่ว่าเป็นคนลาวเนาะพี่น้อง สมมุติว่าเป็นคนไทยนี่บ่รู้แบบค่อนข้างว่าจะสงสารเขาเจ้าเนาะในการที่ว่ามาเที่ยวแล้วก็โดน อ่า ก่ออาชญากรรมหรือว่าโดนฉกกระเป๋านั่นนี่แหละครับ แต่ว่าดีแต่ว่าเป็นคนลาวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นคนไทยนี่ก็บ่อยากคิดเนาะว่าสิเพิ่นสิแบบรู้สึกจั่งใดนะพี่น้อง โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะประมาณนี้เด้อครับ เข้ามาแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เนาะในการเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะขอลาตัวไปก่อนเด้อฝากเป็นกำลังใจโดยการไม่ข้ามโฆษณาพี่น้องพ้อกันใหม่โอกาสหน้าครับจะได้ก็ฝาก อ่า กดไลค์กดติดตามไปเด้อครับพี่น้องและที่สำคัญเนาะในการ support ก็อย่าลืมพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้เด้อครับสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย